สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ต้าวลูกตาลพี่เต้ยเลิกเรียนแล้วพี่เต้ยสวัสดีครับ พี่เต้ย
พี่เต้ย
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอีหยังไปเขียนอีหยังอีกนะลูก
เขียนค่ะค่ะปากกาเมจิกมูค่ะ
มากินข้าวกับหยังเลิกเรียนมาหิวข้าวมานะพี่น้องจ้าอยู่โรงเรียนข้าวเบิดมานะ <laughs> ข้าวเบิดติลูกแต่ได้มาเล่าให้แม่ฟังก่อน
เข่าบดเพราะว่าเข่า มันบ่พอ
คือพ่อพองหันหน้ามาคุยกับแม่ดีๆเร็วๆ
แล้วนะ เรือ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 
เอาหันมาคุยกับแม่ได้แม่ล่ะ
กระจกไม่อยู่
ไปเอาอีหยังใส่ขาเจ้าของอีกแล้วนะเอาจานข้าวสิขวมดิลูกเก็บแม่พี่เต้ยอะ
แม่ก็เบิ้งขาตัวเองจ้ะ
คันเลย อันเดียวกันที่ลูกตาลให้แม่อันแต่
จ้ะ
เอามาหันหน้ามาคุยกับแม่ดูว่า
ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า
คุย ได้หยังกินข้าวแหน่อยู่โรงเรียน มาเบิ่งหน้ากล้องกันดีๆดูอย่าแม่นหันหลังเว้ากันบ่เอา หันหน้ามาเว้ากันดีๆ
แป๊บนึงจ้า
เอาแป๊บนึงจ้าเอาแป๊บนึงกับแป๊บนึงเอาจานข้าวมาลูกมาเก็บเร็ว พี่เต้ยครับ เอาจานข้าวไปเทให้ทองมีก็ได้ลูกไปลูก ไปเทให้ทองมีเร็วๆกินเบิดมือทองมีก็ได้
ก็มาดูขาหนูนะคะ ดูขา เป็นลายดอกไม้ตุ่มๆๆอย่างนี้เลย
<laughs> เป็นไรดอกไม้พี่นะ
ตรงกลางก็มี
อ่ะมาคุยกันสิ
เกือบ
ถอดรองเท้า
วันนี้ไม่ได้เข้าค่ายเลย
อ๋อมื้อนี้คุณครูบ่พาเข้าค่ายเลยติลูก คุณครูพาเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแหน่มื้อน่ะ
กิจกรรมบ่มีอย่างเลย
ครูพาเฮ็ดอิ
พรุ่งนี้ใส่ชุดพระมา
พาเขามา ชุดพื้นเมือง
ชุดเมืองหนูจะทำลายหัวใจด้วย
กิน ทำลายหัวใจด้วยอ่ะ ทำไมไม่เปลี่ยนชุดอะลูกทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าล่ะคะเอาถอดรองเท้ามาแม่ถอดให้
หนูมี หนูมีลายนี้ด้วยเดี๋ยวหนูติดให้แม่
เดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยว เอาถุงเท้ามาอะไรเอ่ย
อย่าเพิ่งตีก่อน
ไปเอามาจากไหนอะคะ
อลิสให้เพื่อนให้
โอ้อลิสให้ มาอีกข้างหนึ่งมาเดี๋ยวแม่
ได้แล้วสวยมากเลย
มาถุงเท้ามา
มาบ่ได้เป็นคนเดียว ที่ว่า เชี่ย
กินข้าวเที่ยงกับหยังลูกมื้อนะ
กินข้าวเที่ยงกับเค้กค่ะ
กินข้าวกับเที่ยงกับหยัง
บ่รู้
เอาหนูบ่ได้ไปกินข้าวนำหมู่ติ
บ่ข้าวเบิด
ข้าวเบิด
ไอ้เปาอื่นไปก่อนมันก็เลยเบิด
อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่
ริน
อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ไปพร้อมหมู่
ครูให้อ้ายไปก่อนแล้วเฮาอีหล่าค่อยไปทีหลัง
บัดนี้กินเบิดแล้วบ่จ่งไว้มีผู้ใดแหน่บ่ได้กินข้าว
อีหล่าหมู่อีหล่าก็บ่ได้กิน
กับ ติ
อยากกิ
เอาแล้วเฮ็ดจั่งใดลูก
น อีหล่าก็ได้มากินอยู่บ้าน
โอ้อีหล่าได้มากินอยู่บ้านอ๋อ ผู้ใดคือเฮ็ดข้าวน้อยแท้เดี๋ยวนี้ หือผู้ใดคือเฮ็ดข้าวให้ลูกสาวแม่น้อยแท้บ่พอกันกินเลย
แม่ครัว
แม่ครัวโอ้ยแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวจั่งใดคือเฮ็ดน้อยแท้ ลูกอีแม่บ่ได้กินข้าวสองมื้อแล้ว มื้อวานนี้หนูก็บ่ได้กินข้าวเนาะข้าวเบิด มื้อนี้อีก
<laughs>
หมาน้อยเอ้ยมื้อนี้มีการบ้านบ่เนี่ยลูก
อืม
ทำเป็นลืมเด้ หนังสือบ่ได้เอามาละมั้งแม่ว่าหนังสือบ่ได้เอามานำละมั้ง
คิดกัน คิดก่อน
วิชาภาษาไทยอะ
จำไม่ได้อะ
นั่น
คิดก่อนว่ามีไหม
นักเรียนน้อยแนวใดค่อยจำบ่ได้บัดนี้พี่น้อง คันแข้วมัน
อืมอย่ากวน
คิดบ่ออกดอกพี่น้อง
เออ
ไหนบอกดูวิชาหยังกะ
หนูจะคิดอยู่ว่าหนูเรียนกับครูอะไรมั่ง
<laughs> บอกว่าการบ้านวิชาหยัง แม่ถามแค่นั้นเองว่าการบ้านวิชาหยัง อ้าวมื้อนี้สิคิดออกบ่น้อพี่น้องเอ้ย คิดออกบ่น้อสิบ่หลับก่อนซะบ่ ฮะ กว่าสิคิดออกสิบ่หลับก่อนซะติอีแม่
อย่ากวน บ่มี
แม่นบ่น้อว่าบ่มีน่ะ
บ่มี
คิดแล้วติ
คิดแล้ว อู้วันนี้ตัวหนังสือใหญ่มากเลย
การบ้านบ่มีพะนะพี่น้องจ๋า แม่นบ่บุเดี๋ยวสิได้ไปตรวจให้เขาอีกเทื่อหนึ่งก่อน ข้าวก็บ่ได้กินสองมื้อแล้วมาฮอดบ้านหิวข้าว
เมียบ่ได้เป็นคนดี
ไปไม่ได้
ยังคิดหลาย
ไป
มื้อเช้านี้ล่ะว่าแม่ตั๋วอิหยังเกาะ
ตัวแฟนว่าจังใด
บ่แม่นตั๋วแฟนว่าจั่งใด ว่าแม่ตั๋วเข้าแถวอิหยังเกาะ
ว่าไม่ตัวเขาแถว
อือ ตั๋วเข้าแถวจั่งใดแม่บ่ได้ตั๋วจักหน่อย
ว่าตัว คนยังว่าเขาแถวเร็ว
แม่บ่ได้ยินเสียงเนาะแม่ก็นึกว่ามันเพิ่นเข้าแถวเรียบร้อยแล้ว <laughs> ย้านลูกไปสายจ้ะพี่น้อง บอกลูกฟ้าวไปอย่างดีลูกไปฮอดแล้วว่าคุณครูฮอดบ่ทันได้เข้าแถวบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่พะนะ ก็ดีแล้วที่ไปจั่งซั้นลูกบ่ต้องให้คนอื่นได้มารอบ่ต้องให้เขาเข้าแถวแล้วค่อยไป
อยากขี่จักรยาน
ก็ถูกต้อง โอ้ ปัญหาคือบ่ได้ขี่จักรยานไปมื้อเช้าเนี่ยแม่นบ่
แมน
แม่นบ่จ้า
แม่จ้าเป็นยัง
อาจจะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นตื่นแต่เช้ากว่านี้เนาะได้ขี่จักรยานไปแท้ๆเลยจ้า
จ้า
โอเคบ
อีห่ล่าที่ตื่นแต่เช้าตื่นก่อนหมู่มาแปรงฟัน
แม่นบ่น้อ มื้อใดก็มีแต่แม่ปลุกโอ๊ย
อีหลีล่ะสิตื่น
มีแต่แม่ปลุกมื้อใดก็ได้
สิแปรงฟันอีหลี บ่ได้ล้อเล่นนำ
เจ็บจ้า
เกาเการะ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 
มื้อนี้เที่ยแรกแม่ว่าสิให้ลุงแดงมาอั่น
ธิดา
หว่านปลาให้อีหล่าอยากกินนึ่งปลาเด้ วันนี้ลุงแดงบ่ได้มาเพราะลุงแดงคายาก
เฮียบ่ ติดติดติด
เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์ค่อยกินนึ่งปลาเนาะเดี๋ยวให้ลุงแดงมาหว่านปลาตัวใหญ่ๆให้กินเนาะลูกเนาะ
จ้า
นะครับ
ครับ
น้องมาตอนแรก
ไผพี่นนท์น่ะพี่นนท์ไปตลาดนัดกับพี่
เฮียบ่ได้เป็นคนดีนะคิ
อันพี่การ์ตูน บ่รู้สิมาตอนใด
ล่ะ
แม่บอกซื้ออันนั้นมาให้ลูกตาลอยู่ อ๋อ
ทุเรียน
อีหล่าอยากกินทุเรียนติ
จ้ะ
ตังพอบ่น้อ